โอ้ดูผลงาน เดี๋ยวไปอีกกอหนึ่ง อื้อหือ หน่อ หน่อ หน่ออะไรนะแม่ เขาเรียกอะ หน่อบั้มเหรอ หน่อบั้ม หน่อบั้ม หน่อนางดิน
หน่อนางดิน
เดี๋ยวจะพา ไปขุดหน่อไม้นะครับ ช่วงนี้ หน่อไม้โดยส่วนใหญ่แล้วยังไม่ออกหน่อนะครับ ก็จะมีเฉพาะหน่ออะไรล่ะ หน่อกิมซุงนะครับ ไอ้ไผ่ตรงลืมแล้งเนี่ยที่ปลูกไว้นะครับ ที่เกิดหน่อแล้วก็ ถ้าเป็นในป่าธรรมชาติก็จะเป็นจาก ไม้รวกนะครับ จาก ต้นเล็กๆของเขาที่เขาเกิดใหม่นะครับ นั่นจะมีหน่อนะครับ ส่วนกอใหญ่ๆไม้รวกบนภูเขาก็ยังไม่มีนะครับ แต่มันมีไผ่ชนิดหนึ่งนะครับ ในสวนผม โซนนู้นนะครับ กำลังออกหน่อ หน่อเล็กๆ เขาเรียกว่าหน่อนางดินนะครับ โอ้โห ขาวเลยแหละ หน่อออกขาวๆนะครับ แล้วก็จะมีรสชาติค่อนข้างหวานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เกิดก่อนบ้านก่อนเมืองเขา ขนาดว่า ไผ่เลี้ยงสีทองนะครับ ที่ปลูกในสวนนี่เยอะๆเนี่ยก็ยังไม่ออกหน่อนะครับ ก็ ก็น่าจะอีกสักสองอาทิตย์นั่นแหละ หน่อถึงจะเริ่มขึ้นนะครับ ฝนมาแบบนี้ แต่ว่าหน่อชนิดนี้เนี่ย โอ้โห ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ ลงระบบน้ำนะครับ เขาเกิดก่อนเพื่อนแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ <coughs> ในสวนผมก็มีไผ่หลากหลายชนิดนะครับ อย่างนี้ก็ ไม้ด้ามขวานนะครับ ไม้ใช้ลำ อย่างตรงนั้นก็เป็น ไผ่น้ำเต้านะครับ ใช้ลำเหมือนกัน ใช้ ทำได้หลากหลายอย่างนะครับ ไอ้ตัวนี้ไผ่อะไรล่ะ ไผ่เลี้ยงนะครับเนี่ย ดูสิ ไผ่เลี้ยงสีทองเนี่ย ซึ่งเป็นไผ่พันธุ์เบานะครับ ออกหน่อเร็วกว่าไผ่บนภูเขานะครับ แต่ว่า ยังไม่ออก แต่ใกล้แล้วแหละผมว่า <coughs> โอ้ นี่นี่ไผ่ที่ผมว่าชนิดที่จะพามาดูนะครับ แต่ว่านี่หน่อเขายาวแล้ว เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปขุด อีกกอหนึ่ง อันนี้ผมไม่ทราบชนิดจริงๆนะครับ ว่าเขาชื่อว่าไผ่อะไรนะครับ ก็ตัดลำเขาออกไปใช้งานด้วย ทำเล้าเป็ดเล้าไก่ด้วย นี่ก็ไผ่เลี้ยงเหมือนกัน ไผ่เลี้ยงสีทองนะครับ <coughs> โอ้กอกอใหญ่นะครับไผ่ตรงนี้ ก็เป็นไผ่ที่น่าจะเป็นชนิดเดียวในสวนนะครับ ที่ฤดูแล้งใบเขาไม่ผลัดใบทั้งกอนะครับ ชนิดอื่นๆก็ใบร่วงหมดนะครับ แต่ชนิดนี้ยังมีใบยังมีร่มเงาเหมือนเดิมนะครับ นี่นี่นี่มาดู อันนี้ไม่ทราบไม่ทราบชนิดจริงๆว่าเขาชื่ออะไรนะครับ เนี่ยผมมาดูเมื่อวานเนี่ย ดูนะครับ หน่อสวยเลยเหลืองเลยนะครับ หน่อนางดินน่าจะเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวใช้เสียมนี่แหละ ขุดๆดูก่อน เอาใบเขาออกก่อน คือในธรรมชาติก็แบบนี้นะครับ ไม่ต้องเอาแกบดำมาคลุมโคนไผ่ให้ลำบากนะครับ ไม่ต้องเอาฟางมาคลุมโคนไผ่ให้ลำบาก แล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ปล่อยตามธรรมชาติเลย อันนี้ ถึงเวลาเราก็มาขุดหน่อเขาไปกินนะครับ เพราะว่าไอ้ใบไผ่เนี่ยก็เหมือนฟางอยู่แล้วนะครับ เหมือนแกลบดำที่เขาเอามาคลุมกันอยู่แล้ว เพราะว่าใบไผ่มันก็ร่วงหล่นลงมาตามฤดูกาลเขานั่นแหละ มันก็มากลบหน่อไผ่พวกนี้ทำให้หน่อไผ่สีสวยงามอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวสำรวจหาหน่อเขาก่อนนะครับทีนี้ โอ้โหดูนะครับ แต่ละหน่อขาวๆเลยโอ้โหหน่อนี้ดอยหน่อใหญ่มากนะครับ หน่อเล็กก็มีก็เอาหมดนะครับ เนี่ยแตกออกมาแบบนี้ขาวๆเลย อยากจะบอกว่าต้มแล้วก็ทำน้ำพริกกะปิขึ้นนะครับ ทอดปลาทูหน่อย โอ้โห เข้ากันมากนะครับทำได้หลากหลายเมนู ข้อดีของการปลูกไผ่หลากหลายชนิดนะครับ ถ้าผมเนี่ยปลูกเฉพาะไผ่เลี้ยงสีทองเลยเนี่ย ซึ่งเป็นไผ่พันเบา ซึ่งตามจริงเดี๋ยวสักพักเขาก็ออกแล้วเนาะ แต่ว่าก็จะไม่มีไผ่แบบนี้กินนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาออกเร็วมากเลย ชนิดนี้ ภาษาบ้านผมเนี่ยเขาเรียกหน่อเบิ้มนะครับ หน่อเบิ้มหรือว่าหน่อนางดินเนี่ยแหละ ดูดิ หน่อเล็กๆพวกนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวมาดูที่แม่ผมขุดไว้ โอ้ดูนะครับหน่อเล็กๆตะมุตะมิดี นี่นี่โอ้โห ดูหน่อนี้สิ ก็หมดแล้วนะครับกอนนี้ก็กลบไว้เหมือนเดิม กลบใบไผ่ไว้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเขี่ยๆเข้าไป เนี่ยไม่ต้องไปหาฟาง ไม่ต้องไปหาแกลบดำอะไรมาคุมให้ลำบากนะครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้แค่กลบไว้เหมือนเดิม ธรรมชาติเขาจัดสรรมาดีแล้วนะครับ เขาล่วงหล่นใบตัวเองมากลบให้เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ดูผลงาน เดี๋ยวไปอีกกอหนึ่ง หน่อ หน่อ หน่ออะไรนะแม่ เขาเรียกอะ หน่อบั้มเหรอ หน่อบั้ม หน่อบั้ม หน่อนางดิน
หมอนางดิน
กอนี้นะครับ โอ้โห เสียดาย มาช้าไป หน่อส่วนใหญ่เขายาวแล้วนะครับเนี่ย ลักษณะหน่อจริงๆเขาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อโตมาเนี่ย ขนเต็มเลยแหละ ภาษาบ้านผมเรียกว่าคายมันนะครับเนี่ย คายเต็มเลย ดูดิ เยอะไหม คือหน่อนางดินก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะต้น แต่ก็พอมีอยู่เนี่ย ดูดิ หน่อมันขาวไหม ก็พอได้ พอได้ หน่อพวกนี้ แต่หน่อไม่ขาวเท่าไหร่แล้ว อ่ะ เอาไปให้หมด
ต้มกินมันคือหน่อไร
อืม
บ่มีเพี้ยนน่ะแซ่บแซ่บ
หน่อชนิดนี้อร่อยนะครับแม่ผมว่า อืมดูหน่อนี้
หน่อไร
ดูหน่อนี้ หน่อนี้ กินด้านนี้ ชุบ โอ้โห ขาวๆ อวบๆ โอ้ นี่สามสี่หน่อเลย โอ้ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะกอนี้ คือหน่อนางดินก็เยอะอยู่นะครับเนี่ย โอ้ ดูแต่ละหน่อดิ ได้เยอะอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บหน่อนางดินใส่นี่ก่อน ชุบ หน่อสวยๆไว้ก่อน ข้อดีของการ ปลูกไผ่หลายชนิดนะครับ แต่ละชนิดมันก็เกิดหน่อไม่พร้อมกันนะเนาะ ก็อย่างนี้แหละ บางชนิดก็เอาไว้ใช้ลำนะครับ บางชนิดก็ไว้บริโภคหน่อนี่แหละ บางชนิดก็แปรรูป ทำ หน่อไม้ส้มนะครับ หน่อไม้เปรี้ยวใส่ขวดไว้ ก็ไว้บริโภคนอกฤดูเขา บางชนิดก็ทำเป็นหน่อไม้ต้มนะครับ ใส่ถุงไว้ เก็บได้ข้ามปีเหมือนกัน แปรรูปไว้นะครับ โอ้โห ดูดิ เต็มถังสีเลย เดี๋ยวนี้จะต้มไปฝาก พี่อยู่ เมืองหลวงนะครับ กทม ส่วนตัวเองก็คงได้กินนี่แหละ หน่อแก่ๆนี่แหละ <laughs> หน่อสวยๆทั้งนั้น ไปแม่แม่เอามีดเอาเสียมไป โอ้โห พายเซเลยนะครับเนี่ย สิบกว่ากิโลได้นี่ หนักหนักหนัก โอ้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณแม่ผม ปลอกเปลือกเขาเรียบร้อยแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ เตรียมจะต้มแล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้กินตัวเองนั่นแหละ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับทำบรรจุถุงแล้วก็ส่งไปให้พี่ชายอยู่กทมนะครับ ก็หน่อไม้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพืชอาหารนะครับ ที่มีให้เราได้เก็บกินในธรรมชาติก็มีนะครับแต่ถ้าใครบ้านใครไม่ติดป่าไม่ติดภูเขาที่มีต้นไผ่ที่จะหาหน่อไม้อย่างนี้ก็เอาไปปลูกได้นะครับ ต้นไผ่ก็มีหลากหลายชนิดนะครับ มีทั้งไผ่ที่หน่อเขากินอร่อย มีทั้งหน่อที่แบบหวานเลยก็มีนะครับมีโอ้มันก็หลากหลายชนิดเนาะ บางชนิดก็กินสดๆได้ บางชนิดใช้ต้มจืดกระดูกหมูเนี่ยโอ้โหอร่อยมาก บางชนิดใช้ผัด บางชนิดใช้แกง โอ้มันหลากหลายนะครับ บางชนิดทำหน่อไม้เปรี้ยวเนาะ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่องไผ่นะครับ ผมว่าปลูกในสวนนั่นแหละดีกว่าไปเก็บบนภูเขานะครับตัวผมเองเดี๋ยวสักหน่อยเนี่ยถึงฤดูกาลก็จะไปเก็บบนภูเขานะครับ ก็ภูเขาหมู่บ้านผมก็หลังป่าตรงนี้ไปมันก็มีเยอะแยะนะครับ มีไผ่ แต่ก็จะเป็นไผ่ธรรมชาติพวกไผ่รวกไผ่ไผ่ซางนะครับ ก็หน่อก็รสชาติอีกแบบนึง แต่ตัวนี้ก็เป็นไผ่ที่ปลูกในสวนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าอร่อยอยู่นะครับ เขาไม่มีเสี้ยนสักเท่าไหร่พันนี้ แต่ไม่ทราบชนิดเหมือนกัน เดี๋ยวอีกสักพักที่สวนผมก็จะเป็นหน่อไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยงหรือไผ่เลี้ยงสีทองนี่แหละ เป็นไผ่พันเบา อีกสักไม่ถึงเดือนหรอกผมว่าก็น่าจะเกิดแบบพรึบพรับเลยนะครับ ชนิดนี้จะเกิดก่อนไผ่ในป่าในธรรมชาตินะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ พามาดูอีกหนึ่งพืชพันธุ์ที่เราสามารถปลูกได้ด้วย แล้วก็พึ่งพาจากธรรมชาติได้ด้วยนะครับ แต่ให้ดีก็ปลูกนั่นแหละจะง่ายถ้ามีพื้นที่นะครับ ไม่ต้องไปหาในธรรมชาติให้ลำบากนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารเลยแหละ นอกจากจะเก็บมาปุ๊บทำอาหารได้ ยังทำใส่ขวดบรรจุขวดบรรจุถุงได้ ไว้กินนอกฤดูเขาก็ได้นะครับ